จำได้ว่าประมาณเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยคือน้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบล น้ำมาเร็วมาก ประชาชนหลายคนขนของออกไม่ทัน เกิดวิกฤตที่ทำให้ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว สัตว์เลี้ยงน้อยใหญ่เนี่ย ตายเป็นจำนวนมาก มันทำให้เราเกิดอาการรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าที่เราเนี่ย มาแล้วนะ ต้องทำแล้วนะ เราเป็นคนที่อยู่ติดพื้นที่เวลาชาวบ้านลำบากเดือดร้อนเนี่ยเราเห็นกับตาเราสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพหรือประสานส่วนต่างๆให้เข้ามาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กลางปีน้ำท่วมปลายปีมาเจอโควิด โควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองปี สิ่งที่เราทำเราทำเพราะว่าเห็นว่าประชาชนทุกคนคือญาติ หลายคนโทรมาร้องไห้ บอกว่าท่านสสตอนนี้หนูอยู่จังหวัดชลบุรี หนูอยู่กรุงเทพ หนูอยู่สมุทรปราการสมุทรสาคร โรงงานปิดแล้ว มีคนป่วยเป็นโควิด หนูไม่มีรถกลับบ้าน หรือตัวเองติดโควิด แต่ไม่มีโรงพยาบาลหรือสถานที่รักษา นั่นคือสิ่งที่เราห่วงใยเขาที่สุด ถ้าคิดว่าเขาเป็นญาติเรา เป็นน้อง เป็นพ่อ เป็นแม่เรา ไม่มีสถานที่รักษาตรงนั้น เขาจะอยู่ยังไง สิบสี่ วันที่จะต้องกักตัว และอีก สิบสี่ วันที่ต้องทำการรักษา คนที่หาเช้ากินค่ำอยู่ยังไง นี่คือสิ่งที่เราคิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบล และเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่ท่วมอีสานเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกจังหวัดต่างช่วยเหลือตัวเองให้ได้ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่น้ำท่วมซ้ำซาก แต่เวลาน้ำแล้งเก็บน้ำไม่ได้ หากพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาแล้ว เราได้เป็นรัฐบาล สิ่งที่เราแก้ไขคือวิธีป้องกันน้ำท่วม การระบายน้ำที่ดีในยุคของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ออกแบบมาแล้วว่าเป็นการระบายน้ำทำเขื่อนทำฝายมาตั้งแต่ต้นน้ำแม่น้ำมูล แล้วก็ต้นน้ำแม่น้ำชี ถ้าได้ทำตั้งแต่ตอนนั้นอุบลราชธานีไม่ได้ท่วมหนักขนาดนี้ค่ะ